สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับน้องเอนะครับของทางส่งเสริมการขายนะครับของทางบริษัท BASF ไทยนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ที่แปลงหอมนะครับตำบลโนนคูนอำเภอ
ยางชุมน้อย
ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เราจะพามาชมแปลงที่ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท BASF นะครับ ครับตัวไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับพ่ออูเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่ออู
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ครับปกติแปลงพ่ออูเนาะอันนี้จะหอมเป็นหอมแดงอายุประมาณ
ประมาณห้าสิบห้าวันครับ
ห้าสิบห้าวันนะครับ
ครับ
อันนี้ปกตินะครับจะเป็นโรคในส่วนของหมานอนหอมเลื้อยระบาดเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้พ่อใช้ตัว เฮดไลน์แล้วก็ออวิโกจริงเนาะ
ครับ
ครับ ใช้แล้วเป็นไงบ้างพ่อหลังจากฉีดไป
ก็ดีดีอยู่ครับ
ดีอยู่เนาะ
ก็คิดว่าดีครับ ดีครับ มันมันหยุดครับ
อ๋อใช้แล้วมันหยุดนะครับ
มันหยุด ครับ
โรคไม่ระบาดเนาะอันนี้พ่อก็ฉีดไปสองรอบแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็อัตราการใช้นะครับ ก็ เฮดไลน์ บวก ออวิโกเนาะก็จะได้สี่ถังใหญ่นะครับ
ครับ
ก็คือน้ำสี่ร้อยลิตรนะครับ ครับ อันนี้ก็จะได้ทั้งป้องกันแล้วก็รักษาเนาะ
ครับ
ครับ ใช้แล้วโรคหยุดนะครับ
ใส่แล้วมันก็ดีครับ มันหายครับ อยากบอกฝากพี่น้องให้ใช้เฮดไลน์กับไอ้ออบิโกครับ
บ่ลามต่อ ครับผมครับ ถ้าใครมีปัญหานะครับ ตัวหมานอนหอมเลื้อยราน้ำค้างต้นเหลืองนะครับ หรือว่าไฟไฟไหม้ปลายนะครับ หรือว่าเขาเรียกง่ายๆคืออีสานก็ไฟลามทุ่งนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากตัว เฮดไลน์ ออวิโก เนาะ
ครับ
ครับ ใครมีปัญหาสองโรคสามสี่โรคนี้นะครับ ก็แนะนำเป็น ออวิโก บวกกับ เฮดไลน์ นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อมากครับที่ให้เรามาสัมภาษณ์เนาะมาดูแปลงจริงครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
B A S F. We create chemistry.